เปิดตัวการผจญภัยครั้งใหม่ของสองสาวพิงค์เบลล่าพรีม กับภาพยนตร์เรื่อง Pink Trip The Series Season two by Sunsilk ที่บินลัดฟ้าไปไกลถึงประเทศโมร็อกโก โดยมีจุดหมายที่เมืองมาราเกส เมืองที่ถูกฉาบทาไปด้วยสีชมพูทั้งเมือง การเดินทางครั้งนี้ทั้งสองสาวต้องผ่านทะเลทรายที่ทั้งร้อน แห้งและลมทะเลพัดแรง แต่เส้นผมของเบลล่าพรีมยังคงอยู่ทรงสวยไม่ชี้ฟู ความลับอยู่ที่สิ่งมหัศจรรย์ที่ทั้งสองสาวได้เจอ นั่นคือแพะที่ปีนไปกินผลอาแกนบนต้น แล้วคายเมล็ดออกมา ซึ่งเมล็ดอาแกนนี่เองที่ซันซิลนำมาสกัดเป็นน้ำมันส่วนผสมเพื่อบำรุงเส้นผมให้นุ่มยืดหยุ่นดี และอยู่ทรงสวยได้ตลอดทั้งวัน รับชมซีรีส์สนุกๆนี้ได้ตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคมเป็นต้นไปทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซันซิลไทยแลนด์ พร้อมติดตามความเคลื่อนไหวของการผจญภัยครั้งต่อไป ซันซิลสะกดผมให้อยู่ทรงสวยด้วยคุณค่าจากน้ำมันอาแกนโมร็อกโก